เที่ยวจีนโปรแกรมนี้ลดไปเลยทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาท กติกาว่ากันท้ายคลิป กับโปรแกรมบินตรงเจิ้งโจว ไคเฟิง ลั่วหยาง ซีอาน ย้อนรอยประวัติศาสตร์จิ๋นซีฮ่องเต้ เจ็ด วัน ห้า คืน รวมอาหาร สิบสาม มื้อพักสบาย เดินทาง เจ็ดถึงสิบสาม กันยายนนี้ เริ่ม สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จะคุ้มค่าขนาดไหนไปดูกัน ไฮไลท์ทริปนี้ เราจะพาไปเยือนเส้นทางประวัติศาสตร์เช็คอินพิพิธภัณฑ์กองทัพทหารดินเผาของจิ๋นซีฮ่องเต้ จักรพรรดิจีนองค์แรกผู้รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียว รวมถึงถ้ำผาหลงเหมิน ถ้ำแกะสลักสุดอลังที่รวมพระพุทธรูปกว่าแสนองค์ไว้ที่นี่ ตามด้วยวัดเส้าหลิน ชมการแสดงวิชากังฟูที่โด่งดังไปทั่วโลก ต่อกับการตามรอยเป่าบุญจิน ณ ศาลไคฟง สัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม ปิดจบด้วยถนนคนเดินต้าถังไร้นิทรา สัมผัสบรรยากาศความเจริญรุ่งเรือง รวมถึงสถาปัตยกรรมสุดยิ่งใหญ่สไตล์ราชวงศ์ถัง บอกเลยนะคะว่านี่แค่น้ำจิ้มจากทั้งหมดในโปรแกรมนี้เท่านั้นนะ ย้ำว่าเริ่มต้น สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พิเศษเพียงจองและชำระเงินตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ลดไปเลยทันทีอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เดินทาง เจ็ดถึงสิบสาม กันยายนนี้นะคะ หรือถ้าอยากเดินทางช่วงเดือนอื่น ทักสอบถามเพิ่มเติมที่ Quality Express ได้เลย